ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะครับก็ขณะนี้อยู่ที่อำเภอเมืองนะฮะ เอฟ ซี สงขลานะฮะ เลยถนนวชิรามานิดหนึ่งนะก็อยู่ที่ โรงเรียนอะไร วิทยาลัยอาชีวะนะฮะ สงขลานะฮะนี่ตรงนี้เลย นะ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยววันนี้ผมจะอัปเดตนะฮะต้องแปลงหน้าแล้วกัน นี่ มีป้ายสีฟ้าไว้นะเลี้ยวซ้ายนะเข้าไปสู่ มัสยิดบ้านบนนะแล้วก็ อะไรนะ ย่านเก่านะเซ ผมขอเลี้ยวซ้ายแล้วกันนะเนี่ยซ้ายได้เซ ไปถนนเมื่อกี้สัญอัพสัญญาณเน็ตไม่ค่อย work นะ เอฟ ซี นี่ถนนนี้นะ มีวัดด้วยนะ ตรงไปหรือเปล่าเออเนี่ยวัดเนี่ยไปด้วยกันนะวัด มัช ฉิมมามาวาดสักอย่างนะโอ้โหอ่านไม่ค่อยชัดนะอ่านไม่ค่อยออกนะ เอฟ ซี <laughs> ก็ไม่เป็นไร นี่เป็นย่านของอิสลามนะที่มีมัสยิดบ้านบนนะก็สามารถที่มาละหมาด บริเวณนี้ได้นะนี่พี่เหลียงขายของอยู่นะ สามารถที่จะมาช่วง วันสำคัญของอิสลามนะมาละหมาดที่นี่นะมีทั้งหมดมีมัสยิดเก้าเส้นมัสยิดบ้านบนนะแล้วก็ มีฝั่ง สิงหนครไปเยอะนะนี่ รีรีวิวัฒน์นะเจ็ดนะ เอฟ ซี ก็มีถนนย่านเก่าก็เยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะว่ามีไงบ้างเดี๋ยวเราไฟแดงนิดหนึ่งนะครับ โกลุยโกลุยนะครับ ห้ามเลี้ยวซ้ายนะมันเป็นวันเวย์นะ เอฟ ซี นี่ครับป้ายมันมีอยู่แล้วนะ นี่ฮะ รอสัญญาณ นี่ เอาละเขียวแล้วนะเราก็ไปได้ต่อเลย ตำรวจมาพอดีเลยนะ วันนี้ก็ช่วงโควิดนะไม่เป็นไรนะเรามันน้อยนะในเรื่องว่าซื้อของกลับบ้านกินกินที่บ้านนะซื้อ เขาห้ามนั่งกินนะ มันมีลูกชิ้นทำเองเหมือนกันนะที่นี่ นี่ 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 มีร้านขนมขนมช่องหยิบนะฮะอิสลาม วินช็อปเสื้อผ้านะ นี่มัสยิดบ้านบนอยู่นี่นะในซอยนี่เลย เป็นอาคารเก่าแก่ด้วยนะ เอฟ ซี เนี่ย ห้ามเลี้ยวซ้ายนี่นะ เอฟ ซี ถนนพัทลุงนะเขาเรียกถนนซอยนี้นะ เอฟ ซี อ่ะผมขอ ยูเทิร์นไปฝั่งโน้นแล้วกันนะนี่สามารถ เลี้ยวได้นะ อาหารอีสานบริเวณนี้นะ ย่านนี้ก็เนี่ย มี สามารถมาถ่ายรูปย่านเก่าแก่ได้นะสิ เส้นนี้ยังเสาไฟฟ้าไม่ลงดินนะ ซอยเล็กนะแต่ว่ามีร้านอาหารเยอะแยะนะตึกเก่าแก่บริเวณนี้ที่มีนิดนึงสามารถทำร้านกาแฟได้ทุกอย่างนะแล้วก็มีกำแพงนิดนึงก็สามารถถ่ายรูปนะวาดรูปนะ นี่ข้างหน้าจะเป็นซอยยะลานะ นี่มีการวาดรูปที่กำแพงในซอยนะสามารถมาเช็คอินเช็คเอาท์ถ่ายรูปนะในกำแพงต่างๆได้นะย้อนยุคไปเลยนะ มีคนตามผมมาไปก่อนแล้วกัน ก็บางคนขายของบางคนก็ทำธุรกิจนะ นี่ ไปก่อนนะ พอมันแคบอยู่แล้วนะ บริเวณนี้ยังมีตึกเก่าแก่นะสมัยสงครามโลกครั้งที่สองก็ยังมีอยู่นะ เออเชื่อสมัยก่อนยังมีตึกแล้วนะสิเพราะว่าตึกสมัยโบราณนะ เขาเคยมีภาพเก่าภาพใหม่มารวมกันนะจะมีตึกที่ใหม่อยู่นะ คือตึกเก่ายัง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 คงอยู่นะสิ ด้านซ้ายของเราจะเป็นทะเลนะสิ หลังบ้านก็เป็นทะเลนะทะเลหมดเลย ทะเลในนะสิ บางคนไม่ทำสถานที่ลักษณะแบบท่องเที่ยวด้วยนะเยอะแยะ คือตึกเก่าแก่และพยายามทำเป็นรีสอร์ททำทำเป็น โฮมโฮมสเตย์ทำเป็นแบบ กินกาแฟแล้วก็สามารถทำดู ผลงานเก่าแก่ของ คนจีนสมัยก่อนนะ นี่ตึกนี้ก็โอเคนะนี่ เนี่ยย่านเก่าแก่เลยนะสามารถไปถ่ายรูปดู สินค้าดู ผลิตภัณฑ์เก่าแก่ของคนชาวจีนสมัยก่อนได้นะเอฟซี นี่ยะลิงนะซอยยะลิง นี่ซอยยะลิง เอาละ อันนี้ก็เป็นโรงแดงนะโรงสีแดงเนี่ยนี่ตรงนี้เลยนะมาถ่ายรูปเป็นย่านของแก่นะ นี่ ชมรมรัก สุนทรภาพสักอย่างนี่ตรงนี้เลยนะ ถ่ายรูปแล้วก็สามารถที่จะไป เนี่ยดูเก่าแก่ดูของเก่าแก่ดูย่านดูอะไร ดูของเก่าแก่ของชาวจีนสมัยก่อนนะสิ ไม่เป็นไรนะ เนี่ย ทุกซอกทุกมุมจะมีวาดภาพนะที่วาดภาพให้คนมาถ่ายรูปเซลฟี่กันนะนี่เรื่อง นี่ เนี่ยภาพกำแพงของ นี่สวยงามไหมสิ ศิลปกรรมนะนี่ไอ้เท่งนะเดินกันสามคนนะดูมิติสามารถไปยืนถ่ายรูปได้เลยนะสิ นี่ มีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ด้วยนะ ทำเหมือนของจริงเลยนะสิ แต่ว่าวาดรูปนะ ก็โอเคเอาไปอีกเส้นทางหนึ่งนะนี่กี่ มันเป็นวันเวนะสิ นี่ เหมือนเดิมครับกลับเหมือนเดิมนี่ย่านเก่าแก่นะนี่ บริเวณนี้ก็เอาเอาสายไฟฟ้าลงดินนะสวยงามจริงนะ ก็ยังมีการค้าขายกันอยู่ปกตินะ จะซื้อกี่ใบมีลอตเตอรี่จะซื้อแยกมีขายนะ ก็ถือว่าสวยงามนะมีเสาไฟฟ้าลงดินหมดเลยนะ มีสายไฟก็ลงดินนะก็เห็นมีเสาที่มันแบบ โซลาร์เซลล์อย่างเดียวที่เป็นดำๆนะ นี่วันคู่วันคี่นะครับจอดวันคู่วันคี่นะสิ วันนี้วันอะไรวันที่ยี่ ยี่สิบแปดนะ เรียกเขียนเลยนะ ฝั่งด้านซ้ายวันคี่วันอะไร ห้ามจอดวันคู่ต้องไปจอดฝั่งนู้นนะสิ วันคู่ห้ามจอดตรงนี้นะก็จอดฝั่งนู้น ฝั่งนู้นวันคี่ห้ามจอดมาจอดฝั่งนี้สลับกันไปมาก็ถือว่า อันนี้คันนี้น่าถูกจับนะสินี่ไม่รู้เรื่องคันนี้นะสิ แต่ว่ามีคนอยู่ข้างในนะ มาซื้อของและกินกาแฟ ไปต่อนะนี่ไม่ได้นะต้องไปจอดอีกฝั่งหนึ่งนะให้เหมือนเหมือนกัน อือเอาห้ามเลี้ยวซ้ายได้เสียตรงไปได้นะ ห้ามเลี้ยวเข้าไปนะ นี่มันมี ทำจราจรนะไว้ด้วยนะสีห้ามเลี้ยวห้ามอะไร นี่ โอเค สี่แยกนี้เลี้ยวขวาได้นะ ได้มีคนมาเดินทางมานอนบริเวณนี้เหมือนกันนะก็บอกแล้วนี่นครในนะนครนอกอีกเส้นแรกเมื่อกี้นะ ขับช้าๆนี่ฮะมีวาดรูปกำแพงเรือนะ นี่ด้านซ้ายด้านขวาคือจะเห็นว่ามี นักท่องเที่ยวต่างๆนะมาวาดรูปเกี่ยวกับศิลปะนะบนกำแพง ที่มันว่างๆอยู่ถือว่ามี จุดประกายให้แต่ละคนนะมีความรู้ความสามารถ โอเคนะ นี่ผมเข้าวัดบ้านบนเหมือนเดิมนะ เอฟ ซี เป็นย่านเก่าแก่นะ เอาละ เมื่อกี้เขาจอดซื้ออะไรกันเยอะแยะเลยนี่ข้าวมันไก่นะร้านนี้เลย อย่าลืมนะใส่แมสกันทุกคนนะเวลาทำมาหากินกันนี่ อ่าเดี๋ยวผมไปดู ซอยนี้แล้วกันนะ ซอยนี้ไปได้นะก็คือเป็นสามเส้นที่มัน work นะสิอย่างมีการค้าขายนะ ขนมบูตูโบราณนะอะไรไม่รู้ บูตูโบราณ ที่เส้นนี้จอดวันคู่วันขี้เหมือนกันนะมัน work นะสำหรับคนที่นะจอด ซ้ายขวาเนี่ยสามารถสามารถรถไปได้นะแล้วก็วิ่งทางเดียวนะ เอฟ ซี วิ่งทางเดียวนะสวยงามจริงนะ นี่แก๊ปก็มาอยู่แล้วแถวนี้ขายดีนะไม่รู้ร้านไหนครับนี่ ฉลาดนะแก๊ปก็นี่ นี่ขึ้นชื่อนะก๋วยจั๊บนะ เจ๊น้อยนะ ร้านกาแฟเนี่ยดอยช้างอยู่นี่ด้วยนะ เอฟ ซี คือพยายามซื้อบ้านหรือว่าเช่าบ้านแล้วทำร้านกาแฟนะ นี่แหละฉากทำฉากหน้าให้ work work นะ เอฟ ซี หรือว่าใช้ตู้คอนเทนเนอร์นะสรุปว่าเส้นนี้ทำจัดสวยงามจริงนะ เอฟ ซี ทุกเส้นนะในเห็นยาเนี่ยมีกำแพงอีกแล้วกำแพงสีขาวนั่นนะมีลุงกำลังนั่ง กินกาแฟอยู่นะนี่นี่กำแพงนี้เลยนะ เอฟ ซี นี่นี่แรก สวยงามนะมาถ่ายรูปกับลุงได้เลยนะ เอฟ ซี แต่เขาทำดีนะคือไปเส้นทางเดียวกันนะห้าม one way นะ เอฟ ซี ตรงไปแล้ว ให้เขาไปก่อนแล้วกันนะ ดีขนมของฝากนะ แม่ชวีนะ เอฟ ซี ข้างหน้าจะมีวัดจีนนะ ที่เขามาสักการะกันเยอะนะครับ เอฟ ซี อย่าลืมก็มีข้าวสตูนะข้าวสตู นะฮะ เกี๊ยก ฝังโกยาวฝั่งโกยาวเกี๊ยกเกี๊ยกฝั่งโกยาวนี่ปิดแล้วนี้ปิดนะ เอฟ ซี ปิดวันที่ยี่สิบเก้านะไปฉีดวัคซีน โอเคนะนี่เลยวัดแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเป็นกำลังใจด้วยนะฮะ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นี่ จอดลำบากนะ เอฟ ซี ซื้อของอะไรทั้งทีต้องหาที่จอดนะ เอฟ ซี ส่วนมากจะเป็นเก่าๆมาเลยนะขอบคุณนะครับที่ติดตาม